ในประเทศก็คงต้องเคลื่อนไหวให้อยู่ในกรอบนะคือหมายความถ้าละเมิดกรอบเนี่ยผมเกรงว่าเดี๋ยวจะมีอะไรขึ้นมาหรือถ้าละเมิดกรอบก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยทำอะไรไม่ได้นะครับก็ขอให้เคลื่อนไหวใน Facebook เขียนบทความก็ได้นะครับหรือถ้าคุณคิดว่าคุณเคลื่อนไหวบนดินได้โปรยใบปลิวอะไรก็แล้วแต่นะก็ทำไปขอให้มีการเคลื่อนไหวจากวันนี้นะฮะเป็นต้นไปจนไปถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับแล้วก็ พี่น้องต่างประเทศก็ฝากด้วยนะนะถ้าทำอะไรได้ก็ทำแล้วมีการเคลื่อนไหวลักษณะที่อยู่เปิดเผยนะลักษณะเปิดเป็นการเดินขบวนเป็นการชูป้ายอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ทำในแคมเปญเดียวกันทั้งหมดนะครับทั่วโลกจากวันนี้ไปทำได้ทุกวันนะจนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับผม
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมครับ สองเรื่องครับ
มันจะตรงมันจะตรงกับที่ว่าม็อบสวนยางที่จะออกมาเคลื่อนในวันที่สิบหกกันยาด้วยหรือเปล่าคุณโดงครับ
นะ ก็เขาก็เคลื่อนบวกกันไปฮะไม่เป็นไรครับ ก็สถานการณ์ที่เห็นแบบนี้มันก็คือการไม่ยอมรับอำนาจรัฐรัฐประหารนั่นแหละครับ
ไม่เป็นไร
ก็
ในช่วงครับ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าต่างคนต่างเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประชาธิปัตย์หรือม็อบสวนยาง
ครับผม
หรือว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อแดง
ครับ
คือตอนนี้เราก็ไม่ทราบว่าเราจะไปวิเคราะห์แยกมิตรแยกศัตรูอะไรก็ยังไม่มีรายละเอียดออกมาเพราะว่าเราดูขบวนการประชาชนก่อนที่เราจะมาแบ่งแยก ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ทีนี้ ดีแล้วฮะพี่มินสันพูดกันว่าแยกมิตรแยกศัตรูเนี่ยบางบางคนยังไม่เข้าใจคำนี้คำนี้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะฮะ บางคนว่าเออบางคนในบางกรณีอย่างเงี้ยเวลาลบกันเนี่ยนะอ่าท่านต้องนึกไปถึงว่าในสงครามเนี่ยคุณก็เห็นว่าบางทีเนี่ยนะเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นมิตรเรา
อ๋อครับ
นะสมมตินะมันมีหลายหัวเมืองถูกไหมฮะ
ครับ
บางทีเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นมิตรกับเราร่วมกันต่อต้านพม่าใช่ไหมฮะแต่บางครั้งเนี่ยเชียงใหม่เองหรือหัวเมืองทางเหนือเองบางที่ก็กลายเป็นร่วมกับพม่าลงมาตีเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่ามิตรและศัตรูในที่นี้ไม่ได้หมายหมายถึงไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงเพื่อนแบบที่เราคบกันแบบเป็นซี้เพื่อนตลอดกาลที่ไม่ใช่นะ มิตรทางการเมืองนี่ก็คือผู้ร่วมเป้าหมายหมายความว่าวัตถุประสงค์อันเดียวกันถือว่าเป็นมิตรหมด นะฮะเพราะฉะนั้นมิตรเนี่ยในแต่ละศึกอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะครับมิตรแต่ละในแต่ละศึกแต่ละศึกแต่ละครั้งเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ บางทีเนี่ยบางทีเราก็ต้องร่วมกับอีกบางเมืองเพื่อโจมตีอีกเมืองหนึ่งในเมื่อทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องการจะโจมตีนี้โจมตีเมืองนี้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะก็หมายความว่าพี่น้องชาวสวนยางวันนี้นะฮะผมก็ถือว่าเป็นมิตรนะนะในศึกครั้งนี้นะครับหมายความว่าเป้าหมายในการโจมตีก็คือรัฐบาลนายประยุทธ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นว่าฝั่งนี้ก็ยังถือว่าอยู่ฝั่งเราว่าอย่างนั้นนะฮะแต่หลังจากตีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นศึกอีกอันนึงอันนั้นก็ค่อยว่ากันนะคุณจะอยู่อีกฝั่งผมจะอยู่อีกฝั่งเหมือนศึกครั้งที่แล้วนะคุณโจมตีรัฐบาลยิ่งลักษณ์คุณก็อยู่ตรงข้ามกับเรานะฮะเป้าหมายคนละตรงกันนะเพราะฉะนั้นในการศึกเนี่ยเขาจะไม่ใช้อารมณ์เขาจะไม่ใช้ความรู้สึกในการรบนะฮะเขาใช้ตัวเลขคณิตศาสตร์แล้วก็ใช้สมองเหตุผลในการคิดเพราะฉะนั้นผู้ร่วมเป้าหมายเดียวกันถือว่าเป็นมิตรนะในการศึก เพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูก็คือคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามคนที่ขัดแย้งกับเรานะฮะอย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นเป็นมิตรกับเราอยู่เนี่ยนะวันนี้นะแต่พอเป้าหมายมัน มันตรงกันข้ามกันอย่างเงี้ย คือคือคุณเป็นเพื่อนเราเนี่ยแหละครับแต่วันนี้ในศึกครั้งนี้ผมไม่ได้โกรธคุณนะไม่ได้เกลียดคุณเลยนะฮะแต่บังเอิญศึกครั้งนี้เนี่ยคุณไปปฏิบัติการแล้วมันไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเป้าหมายมันกลายเป็นโจมตีเราอย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่าต้องเป็นฝ่ายเป็นเป็นศัตรูกันชั่วคราวนะฮะไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องคบกันไม่ใช่นะฮะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องแยกเรื่องส่วนตัวนะฮะกับเรื่องการศึกออกจากกันเพราะฉะนั้นต้องดูให้ออกเหมือนกันนะว่าใครเป็นมิตรใครถ้าผมพูดแบบนี้ปุ๊บก็จะมองเห็นว่ามิตรตอนนี้นะม็อบสวนยางเองก็ถือว่าโจมตีเป้าหมายเดียวกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นึกบอกวันนี้เนี่ยสลิ่มเองพี่น้องสลิ่มเองผมก็ไม่อยากไปด่าอะไรว่ามากนะฮะก็ถือว่าเป็นแนวร่วมเราเหมือนกันนะฮะแต่เพียงแต่แนวร่วมที่จะคุยกันไหมหรือจะร่วมกันไหมอันนั้นก็อีกเรื่องนะฮะ ยุทธศาสตร์ยุทธดียุทธวิธีเดียวกันไหมก็อีกเรื่องแต่ยุทธศาสตร์เดียวกันถือว่าเป็นฝ่ายเดียวกันนะฮะที่มินายสันครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับ
ครับคือตอนนี้ของฝ่ายพวกสวนยางเนี่ยเราก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะนำโดยพรรคประชาธิปัตย์จะนำโดยอะไรเนี่ย หรือว่าจะมีทหารมาอีกพวกหนึ่งมาคุ้มครองป้องกันเพราะนี้มันกำลังอยู่ในระยะที่ว่าอยู่ในการประกาศกฎอัยการศึก
ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการที่เขาจะออกมาเคลื่อนทัพขนาดนี้ก็หมายความว่าต้องมี รปภ.รักษาการหรือมีการลาดตระเวนเพื่อที่จะ รักษาความปลอดภัยให้กับฝูงชนเพราะว่าเป็นการผิดกฎหมายอันนี้เราก็ติดตามต่อไปผมคิดว่าเราวิเคราะห์ตามกันไปทุกอาทิตย์ว่าทางม็อบสวนยางเนี่ยเขาจะใช้ชวดโมเดลในการปิดถนนหรือเปล่ารุนแรงไหมเรียกร้องอะไรยังไงเราก็ยังไม่อยากจะไปวิจารณ์ในวันนี้
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องให้มันสอดคล้องกับการขัดแย้งกับฝ่ายทหารเบื้องบนที่กำลังมีการช่วงชิงกันอยู่ในอาทิตย์นี้นะครับผมว่า สิบห้าสิงหามันก็ทุกอย่างสิบห้ากันยายนก็ทุกอย่างก็คงจะลงตัวหมดในตำแหน่งผบ.ทบ.นะครับอันนี้ไม่ทราบว่าทางคุณโด่งในมีเรื่องที่วิเคราะห์ทหารขัดแย้งกันที่โคราชนี่มันเรื่องมันเป็นยังไงครับ
ครับ ก็อย่างนี้นะก็มันเป็นประเด็นจริงๆประเด็นมันสืบเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะในเรื่องของการ เตรียมกำลังทั้งสองฝ่ายคือมันมีข่าวลือกันอยู่นะฮะข่าวสัปดาห์ที่แล้วถ้าจำได้เราพูดค้างเอาไว้นะแล้วเราก็บอกข้อเท็จจริงว่ามันมีการเรื่องของการระดมกำลังทหารที่ค่ายที่โคราชเนี่ยมันมีจริงๆนะหลังจากเช็คเชิงลึกแล้วเนี่ยมีจริงๆนะฮะ
ฮะ
ก็จะเป็นทหารหน่วยรบพิเศษนะยศยศ ไม่เป็นยศประทวนขึ้นไปนะฮะเป็นยศประทวนขึ้นไปพลทหารไม่มีนะเป็นหน่วยรบพิเศษนะฮะก็เรียกระดมพลเข้ามาแล้วก็ให้ปิดมือถือพร้อมปฏิบัติการซึ่ง
อ่าครับ
เราก็พยายามจะสืบว่าปฏิบัติการของหน่วยนี้คืออะไรนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนโดยเฉพาะว่ามันมีเรื่องของการเขาเรียกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเขาเรียกว่าครบ ขวบปีของกองพันพอดี มันก็เหมือนกับว่าเอาทหารเหล่านี้มาเพื่อทำการซ้อมนะหรือว่าทำการเฉลิมฉลองกองพันประมาณนี้นะแต่ดูแล้วอ่ะพี่มินัยซันครับทหารที่มาเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับผมแล้วก็ก็มีการสั่งให้ปิดมือถือนะครับมีการสั่งให้ห้ามติดต่อคนภายนอกอย่างนี้ ไอ้อย่างนี้เนี่ยหน่วยปฏิบัติการอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอามาเฉลิมฉลองแล้วครับมันจะต้องมีปฏิบัติการอะไรบางอย่างแต่ว่าเราเรายังเดาไม่ออกว่าเป็นการปฏิบัติการอะไรนะครับในครับในในสัปดาห์ที่แล้วนะแล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งที่ควบคู่กันไปนะครับนั่นก็คือการปล่อยข่าวลือเรื่องของ แผนพิฆาตครุฑเก้าศูนย์หนึ่งนะซึ่งปล่อยเป็นเอกสารมาเลยนะซึ่งเอกสารในนั้นบอกให้กองทัพภาคที่สามนั่นคือกองทัพของน้องประยุทธ์เนี่ยนะเป็นคนเตรียม
ครับ
นะขอให้เตรียมกำลังพล แต่เป็นเอกสารออกมาแล้วก็ว่อนไปในเน็ตทั่วไปหมดเลยนะครับก็ได้รับเอกสารเหล่านี้ซึ่งพอเราดูเอกสารแล้วก็รู้แล้วว่าเป็นข่าวปล่อยและเป็นข่าวปล่อยแบบว่า เป็นข่าวปล่อยเร็วๆด้วยไม่ใช่ปล่อยแบบเนียนๆนะฮะพอดูเอกสารก็รู้เลยว่ามันมันปลอมนะครับเรารู้เลยตั้งแต่เห็นเอกสารแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ ไอ้นี่ใครเป็นคนปล่อยและปล่อยทำไมปล่อยเพื่ออะไรแต่พอเหตุการณ์อาทิตย์นี้ประจวบเหมาะเนี่ยครับมันถึงต่อจิ๊กซอว์สองตัวนี้ลงได้เพราะว่าการปล่อยข่าวตรงนั้นกับการเตรียมทหารที่โคราชเนี่ยมันสอดคล้องกันนะฮะมันสอดคล้องกันทีเดียว เออมันจะเริ่มตรงไหนก่อนดีฮะเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วที่เราจับตาดูกันอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการเข้าเฝ้านะฮะซึ่งก็ต้องทราบกันดีว่าขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรม
ครับครับ
ท่านพระราชินีนะฮะทั้งสองพระองค์ก็ป่วยกันอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งก็มีการวิเคราะห์นะยุทธภูมิศิริราชเนี่ยเราเคยวิเคราะห์กันมานานแล้วว่าศิริราชนี่คืออะไรนะครับศิริราชเนี่ยนะครับในในเป็นถูกออกแบบให้เป็นป้อมปราการนะเป็นยุทธภูมิที่สำคัญมากนะในเรื่องของความปลอดภัยนะในขณะเดียวกันความปลอดภัยตรงนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่าป้องกันคนโจมตีจากภายนอก ได้ดีมากเลยนะศิริราชเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นศิริราชเองเนี่ยก็จะกลายเป็นป้อมปราการนะครับซึ่งสามารถสกัดไม่ให้ใครเข้าหาหรือใครเข้าถึงได้หมดเลยในขณะเดียวกันในมุมกลับกันตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่ที่ ควบคุมอะไรบางอย่างไว้ในนั้นนึกออกไหมครับพี่นันนะตรงกันข้ามนะเพราะฉะนั้นข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของจดหมายของนายประเทืองศรีสุขเนี่ยนะครับที่ออกมา
ครับผม
สามสี่ ฉบับทักท้วงให้พลเอกประยุทธ์และสำนักราชวังชี้แจงข้อเท็จจริงว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถเนี่ย ไม่ได้มาตรวจอาการตามปกติอย่างที่ที่ทางฝ่ายรัฐบาลแจ้งแจ้งนะฮะแต่เป็นการเคลื่อนย้ายพระองค์เนี่ยทั้งสองพระองค์เนี่ยมาด้วยความผิดปกติตั้งแต่หัวหินมาที่นี่ต้องชี้แจงก่อนว่าเขตที่หัวหินนี่นะฮะก็จะเป็นเขตที่ ทหารตรงนั้นจะมีทหารพลร่มนะฮะเป็นพื้นที่ของทหารพลร่มซึ่งเป็นพื้นที่ที่รักษาพระองค์อย่างดีที่สุดตรงนั้นนะครับหัวหินเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัย แต่ที่ศิริราชเนี่ยโดย location นะในโดยยุทธภูมิแล้วก็จะเห็นว่าถนนด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนทางเดียวแคบการเข้าถึงศิริราชลำบากมากนะแต่ในขณะเดียวกันด้านหลังศิริราชก็จะเป็นน้ำซึ่งอารักขาโดยกองทัพเรือในบริเวณนั้นซึ่งก็จะเป็นที่ปลอดภัยอย่างยิ่งเลยนะการเข้าถึงก็ยากนะครับแล้วก็ เรื่องของมีมวลชนอยู่ข้างล่างในกรณีที่ใครอยากจะมาใช้ คาร์บอมหรือใช้ระเบิดอย่างรุนแรงเนี่ยก็จะต้องกระทบกับประชาชนส่วนใหญ่ในบริเวณนั้นด้วยนะเพราะนั้นก็เป็นยุทธภูมิที่ผมบอกว่า เเขาทำไว้เลยครับตรงนั้นนะมีการปรับปรุงไปหนึ่งรอบแล้วด้วยศิริราชนะครับเพื่อเพื่อการนี้นะครับ แต่ขณะนี้ทั้งสองพระองค์ก็ประทับอยู่ที่นั่นก็เวลาประทับอยู่ที่เนี่ยมักจะมีสัญญาณบอกว่าเป็นเรื่องของความ บ้านเมืองมันไม่ค่อยปลอดภัยก็จะเอามาประทับที่นี่ครับแต่การมาประทับที่นี่ครั้งนี้เนี่ยนะจากข่าวครั้งแรกของเราที่มาจาก สามสี่ฉบับเนี่ย จดหมายของนายประเทืองสามฉบับเนี่ยแล้วก็ข้อมูลจากทางทางนู้นนะมีการแย้งกันของสำนักราชวังว่าคนที่ยืนยันที่จะพาทั้งสองพระองค์มาประทับที่นี่ก็คือพลเอกเปรมนะครับซึ่งนี่คือเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วก็เขาเขาทราบกันดีนะว่าขณะนี้ทั้งสองพระองค์ประทับอยู่ที่นั่นเนี่ยอยู่ภายใต้การอารักขาของใครนะครับทีนี้ย้อนกลับมาว่า ก่อนที่จะมีการประกาศครม.นะฮะเราก็มาดูว่าอะไรคุณประกาศครม.ข้อหนึ่งนะครม.ที่คุณประกาศเนี่ยประกาศสัปดาห์ที่แล้วก็พูดไปแล้วว่าครม.ที่คุณประกาศเนี่ยปรากฏว่ามีทหารนั่งอยู่เต็มไปหมดนะฮะในตำแหน่งสำคัญสำคัญแม้กระทั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็เอาคนที่มีโทษเคยเคยต้องโทษนะฮะคดีอาญาด้วยนะฮะถึงสองปีเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินและศาลอุทธรณ์ว่ายังไงก็ไม่มีข่าวนะฮะ ก็ไม่ทราบว่าตกลงว่า รอลงอาญาหรือไม่อย่างไรแต่ว่าคือก็เป็นคนต้องคดีนะฮะก็มานั่งอยู่ในรัฐมนตรีคลังแล้วก็อีกหลายๆคนที่มานั่งอยู่วันนี้ก็มีหม่อมเต่าคนเดียวนะฮะที่ดูดีกว่าเพื่อน แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาไปนั่งไว้ก่อนนะฮะมันเหมือนกับหลายๆเรื่องหลายๆคนต้องนั่งหลายๆตำแหน่งโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ต้องนั่งทางขาหลายตำแหน่ง มันมีอาการเช่นนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณบอกว่าถ้าจริงๆคนเหล่านี้ทางฝ่ายอำมาตย์เยอะนะฮะคนที่มีความรู้ความสามารถนักวิชาการด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ยก็มีเยอะนะฮะแต่ ปรากฏการณ์ครม.ของประยุทธ์เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่ามันไม่มีความร่วมมือกันเลยระหว่างฝ่ายอำมาตย์กับฝ่ายทหารโนนนี้นะฮะก็เท่ากับว่าเหมือนกับว่าไม่ส่งคนมานั่งเก้าอี้ในการช่วยเหลือประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจเลยนะก็ส่งหม่อมเต่าไม่รู้มาจากไหนมาคนเดียวเนี่ยนะมานั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตำแหน่งผบ.ทบ.นะฮะก็อย่างที่พี่นินายสันว่านะฮะตอนนี้ ไพบูลย์คุ้มฉายาโดนโยกไปนั่งรัฐมนตรีคลังนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะหลุดจากวงโคจรของทหารพอสมควรนะให้มานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ผมถามว่าไพบูลย์คุ้มฉายา happy ไหมนะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาเล็งเพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นเป็นแค่ชั่วคราวนะวันหนึ่งที่รัฐบาลมันปลดไปก็จะไม่มีอะไรสืบเนื่อง แต่ถ้าเกิดไปนั่งอยู่ในตำแหน่งผบ.ทบ.หรือในตำแหน่งที่รอจ่อผบ.ทบ.เนี่ยมันยังมีอนาคตกว่านะฮะยังมีอนาคตทางการทหารซึ่งผมว่าไพบูลย์น่าจะ happy กว่านั้น คือในช่วงที่กำลังจะแต่งตั้งผบ.ทบ.หรือไม่เนี่ยนะครับก็มีข่าวออกมานะชัดๆเลยทางฝ่ายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ทางรัฐบาลทหารเนี่ยค่อนข้างจะปูไปสู่อุดมเดชศรีตบุตรนะฮะคือบิ๊กโด่งเนี่ยนะครับก็เห็นจะปูไปตามแผนเดิมที่ประยุทธ์วางไว้หลังบิ๊กโด่งก็จะพอเลื่อนบิ๊กโด่งไปก็เอาน้องชายมานั่งเป็นรองผบ.ทบ.ขณะนี้ พอหลุดบิ๊กโด่งบิ๊กโด่งจะอยู่ประมาณปีหนึ่งนะฮะปีหนึ่งถัดจากนั้นก็คือตอนในช่วงที่ประยุทธ์ปลดเกษียณแผนเดิมเขาเป็นอย่างนี้นะแผนเดิมเป็นอย่างนี้ก็หมายว่าประยุทธ์เนี่ยจะนั่งอยู่ประมาณจนถึงเนี่ยนะครับปีนี้หมดแล้วก็จะเป็นบิ๊กโด่งนั่งอีกปีหนึ่งนะครับเพราะบิ๊กโด่งเนี่ยเป็นรุ่นเท่าไหร่ฮะก็เหลืออายุราชการประมาณปีเดียวเท่านั้นนะฮะหลังจากปีหนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็นน้องชายของนายประยุทธ์ขึ้นแทนนี่คือนี่คือที่สายที่บูรพาพยัคฆ์เขาวางไว้สืบทอดอำนาจนะฮะ แต่ว่าอีกคนหนึ่งคือไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยเป็นคนกระโดดสายมานะฮะเป็นคนกระโดดสายมาตั้งแต่เนื่องจากว่าไพบูลย์เนี่ยไม่ใช่บูรพาพยัคฆ์เลยด้วยซ้ำนะเป็นทหารวงเทวันเลยด้วยซ้ำนะฮะ ก่อนประวัติไพบูลย์นี่เคยเล่าไปแล้วว่ามีมีแววของการแย่งชิงตำแหน่งผบ.ทบ.กันตั้งแต่ตอนที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังอยู่นะฮะโดยตัวเองนั้นน่ะไพบูลย์เนี่ยเป็นคนยิงเราเมื่อปีห้าสองนะเป็นคนไล่บูรพาพยัคฆ์มาตลอดตั้งแต่ปีห้าสองนะพยายามสร้างผลงานตลอดแต่ปรากฏว่าเนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสายเลือดของบูรพาพยัคฆ์หรือยังไงไม่ทราบนะทำให้ตัวเองหลุดโผวงโคจรอยู่เรื่อยในที่สุดพอรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยก็มีอาการของไพบูลย์นะครับก็ได้ได้เข้าไปประกบกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วก็ทำหน้าที่เป็นกาวใจนะประสานระหว่างรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับ กับประยุทธ์จันทร์โอชากับบูรพาพยัคฆ์มาโดยตลอดนะแล้วก็มีกรณีการยิงขวัญชัยขึ้นมานะซึ่งตรงนั้นเนี่ยระหว่างที่เป็นกาวใจอยู่นั่นนะฮะก็มีการล็อบบี้นะฮะทางฝ่ายคุณทักษิณตลอดเวลานะฮะว่าอยากจะได้ตำแหน่งผบ.ทบ.นะฮะแต่ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์วันนั้นก็ยังรัก